อ่าว่าน่าจะแม่นเมียจมดอก
เนี่ย
อ่าคอยเบื้องแล้วอ่าสมองเจ้านั่นเฮ็ดงานปกติอยู่แต่หัวใจเจ้าอ่ะไปอยู่น้ำเขาหมดแล้วไง
อันนี้เป็นหอมแรกในรอบสัปดาห์นะเพิ่งได้มาเจอกัน
ขอบคุณงานวันนี้ด้วยนะคะหนึ่งการให้ต่อลมหายใจเพื่อนมนุษย์นะคะ
เอาเริ่มมีสาระแล้วป่ะ
เอาบอแมนเพศไทยได้พ่อกันไหมจ้าปกติกับพ่อได้พ่อ
ในในรอบจักมือแล้วเขาไม่ได้เจอกัน
อาทิตย์หนึ่งนั่นแหละ
อาทิตย์หนึ่ง
เจ็ดมือแล้ว
มือขึ้นมือขึ้นเนี่ยพอกันว่ามือขึ้น
ไม่ได้เจอกันเลยพี่เพิ่งมาจากสารคามแล้วก็มาที่นี่เลย
โอ้มานี่เลย
กลัวไม่ทันเปิดงานแอนอรดีก็อยู่ที่บ้านก็เพิ่งมามาเจอกันที่นี่เลย
ก็ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติด้วยนะคะวันนี้ที่เข้ามาร่วมให้กำลังใจกับคู่บ่าวสาวในค่ำคืนวันนี้ดิฉันในนามพิธีกรก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะรู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆรู้สึกว่าทุกคนจะซื้อบัตรสองร้อยเยอะกว่าโต๊ะ วี ไอ พี เลยขอบคุณมากเลยค่ะ
มางานแต่งไหนจังว่าหลายแถบว่ากินโต๊ะจีนบอก
โต๊ะจีนว่ากินเนี่ย
เอ๊ะ
แต่ว่าเป็นอย่างอยากกินของรัฐบาลแล้ว
ว่าเป็นอย่างดอก
เน่นฮอบอกเน่นฮอ
เดี๋ยวนี้อาหารยัง